ไปขับรถไปนอนแม่มาอย่างนี้งานศพก็ถาม
เออกูละเงือจะได้แบบพระเจ้าโทรมาบ้านอันนี้แม่รถทะเบียนเชียงใหม่ มันจอดรถนอนอยู่กลางหนทางมุพอสิขยันเกี่ยวออกมันก็ต้อนหนีอีกวะเนาะ
ป๋ายังมีปัญญาตอดหนีได้อยู่
มึงอยากน้ำก้อย อีเดียที่ตะดอก มาศูนย์เลยกูโทรหาไอ้คนติดจะคนเดี๋ยวโทรหาอีไม้เรียบเลย
จังไหนจังขับรถไปนอนอยู่งานศพมันนี่แม่น
เขาสั่งว่าอยากได้มีคน
แม่
เขาสั่งว่าอยากมีมันแล้วเนาะ
แม่ เขาสร้างบ่สวดมันวิญญาณออกเลยเนาะสนอกเขาว่า
บักไซมอนด่าข่อยตั้งแต่ขึ้นรถแหมบักไซมอนแหม
เจ้าน่ะไปด่าน้อง
ตี
มึงสิพากูหนีหยังมึงสิพากูไปไส
ตี
มึงสิพากูออกมาหยังปะนะ แล้วบ่คิดว่าเจ้าของไปจอดหมูบอยู่ห่างเขาเจ้าบ่เป็นแนวใหม่
เอ๊ะเขาว่าจะไปห่วมบุญเมื่อไหร่ละแม่
ฉันเป็นกูเด้อกูสิหยุมหัว ลงรถมันออกไว้
แม่เอ้ยเขาบ่กล้ายุมหัวแล้วล่ะ
กูจะรถดีมากหรอกมันเอาให้เขาเอาซาเลย
แต่ว่าเป็นจังบุญอยู่บ่ขับรถออกถนนไง
เออนั่นล่ะก็ต้องว่าตายเนาะสูเงินไหล
โอ้ โอ้โอ้โอ้จังเลยจังขับ
ใช่บ้าน แต่อยู่ใช่บ้านเขาเจ้า
ชื่อใบเด้อเมาอย่าไปหา
จื้อได้
เบอร์ฉันโทรมาก
ครับ พี่น้องอีกวิทยาศักดิ์เมาเหล่าสิครับรถเขาอุดรจะได้
อย่าหายเห็นอีกเกียเด้อ
บ่เห็นบ่เห็น
ขี่ไปนอนอยู่งานศพ
เขาบอกไม่อิงยึด
อย่าหายเกียเด้อ
กุญแจรถเขาไปเลย
มึงตายมึงตายมานี่กูญาติที่หลอกมึงนี่
พี่หลอกข่อยมันเป็นแต่อย่างก็ยัง
โอ้ยน่ากลัวอะไรเงี้ยแต่มึงไม่ได้ตายก็น่ากลัวอยู่
สางแต่ตำนานเนี่ยคุณได้เห็นได้ว่า
ก็เลยว่านี่มาเอานี่อยู่บ้านตันเดียวนี่พอตันเดียวเสพอกันเลยว่า
เอาแม่
จะไปมักคือพ่อ
แม่เขาติดต่อไปเบอร์เจ้าได้จังไหน
เขาเปิดเพราะเปิดเพจบ่
เออเขานำหาเบอร์มาล้ำเสียงมีคนก็ต้องเป็นฉัน แม่นมาเอาเสื้อว่า
เขาเจ้าคือคิดว่าสิเป็นหมอลำเนาะว่าหน้าบ่ได้เป็นตะเบิงจังเม็ด
กันว่า ฉันเจ้าเห็นหน้าเตี้ยๆมาน่ะล่ะเอกเอกนี่ละพะนะว่า
มันจำว่าด่ากูเลยสู้อยากอายคน
อย่าไปย่างผ่านมาตันเดียวอีกเด้อ
กูจะกล้าขับรถผ่านหาบ้านเพิ่นบ่เนาะบัด
เออ
โอ้ย
เพื่อเบิกเกือบ
จะได้เงินขาดเนาะ
หาต่ำซีนมือ
เธอบ่ต้องห่วงดอกเธอว่าเขาเจ้ารู้จักเขาได้จังไดอันแม่ตั้งแต่รถอันบาดเขาเป็นส้นเสาไฟส้น
เออ
เขา จะเปิดไปจังดีโพด อีหลีหาเบิ่งเลย ชีวิตกูรับผิดชอบทุกอย่างแม่ตั้งแต่เจมอาทิตย์ไปเลื่อมโน้ตบุ๊กไว้จังก่อนไม่ได้สอดดิ
เตรียมอาทิตย์แม่ไปขับรถตามกำแพงเพิ่น เลยไปซ่อมกำแพงให้เพิ่น
มาเป็นไปลืมเนี่ยก่อนไปลืมโน้ตบุ๊กไว้สิแม่เขาว่าหมอลำกันว่าเสียงมีหัวเขาก็น้ำหาเบื่อฉันเนาะ เงินไหล กูละได้ข้าวก้อนบาทก้อนเลี้ยงเขา
ไปขับรถไปนอนแม่มาอย่างนี้งานศพก็ถามด้วย
กูละเงินจะได้แบบพระเจ้าโทรมาบ้านอันนี้แม่รถทะเบียนเชียงใหม่ มันจอดรถนอนอยู่กลางหนทางบ่พอสิขยันเสียวออกมันก็ต้อนหนีอีกพะเนาะ
ป๋ายังมีปัญญาตอดหนีได้อยู่
มึงอยากนำบ่ก้อยอัน ที่เดียวอยู่แต่ดอก มันศูนย์เลยกูโทรหาติดจากคนไปโทรหาอีไม้ เงียบเลย
จังไหนจังขับรถไปนอนอยู่งานศพมันนี่แม่นเนาะ
เขาสั่งว่ายัดเต็มมีคน
แม่
เมียมันแล้วเนาะ
เขาสร้างบ่สวดมันวิญญาณออกเลยเนาะ สรุปเขาว่า
บักไซมอนด่าข่อยตั้งแต่อันขึ้นรถแหม บักไซมอนแหม
เจ้าน่ะไปด่าน้อง มึงสิพากูหนีเฮ็ดหยัง มึงสิพากูไปไส
ตี
มึงสิพากูออกมาหยังปะนะ แล้วบ่คิดว่าเจ้าของไปจอดหมูบอยู่หั่น เขาเจ้าบ่เป็นแนวใหม่
สิไปร่วมบุญเพิ่นนั่นล่ะแม่
ฉันเป็นกูเด้อ กูสิหยุมหัว
แม่เอ้ย เขาบ่กล้าหยุมหัวแล้วเหรอล่ะ
แต่ว่าเป็นจังบุญอยู่ บ่ขับรถออกถนนใหญ่
เออ นั่นล่ะ ใครแต่ว่าตายเนาะ
โอ้ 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 จังได๋จังขับ
แต่อยู่แต่บ้าน
จื่อไว้เด้อ เมาอย่าไปหาขับ
ฉันโทรมา
พี่น้องอีกวิทยาศักดิ์เมาเหล้าสิขับรถเข้าอุดร จะได้ขี่ไปนอนอยู่งานศพ
ข้อยบอกไม่อิงยึดกุญแจรถข้อยไปเลย